ในการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเราจะพูดถึงเรื่องความปล่อยวาง ส่วนมากก็คือมีแต่การคิดด้นเดาคาดคะเนหาเหตุผล มันลงตามความคิดเห็นของตนนั่นเอง ก็เป็นธรรมดา คาดคะเนด้นเดาไปซะก่อน เพื่อเป็นแนวทางในการค้นหาตัวเอง แต่ว่า ในขณะที่เรา อ่านหนังสือธรรมะ สวดมนต์ หรือ มาปฏิบัติธรรมฟังธรรม เราอยากหลุดพ้นอยากหลุดพ้น ในลักษณะว่าเอาความอยาก เอาความอยากไป มามาเป็นไงอยากอยากหลุดพ้นนั่นแหละ อยากหลุดพ้นตามที่กูคิดไว้ตามที่กูพอใจอยากหลุดพ้น ส่วนมากก็มีการการคาดคะเนเอาเดาเอา หาเหตุผลมาลงตัวว่าเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ปล่อยวางเป็นแบบนั้นปล่อยวางเป็นแบบนี้ หรือท่องจำเรื่องการละสันโดษสิ ตัดสักกายทิฏฐิ โอ้เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะแบบนั้นเนาะ วางความสงสัยวิจิกิจฉาบัดนี้ บ่มีความสงสัยในเรื่องของกรรมบ่มีความสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้า เฮ็ดแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนั้นเนาะก็ว่าไป ศีลห้าบริสุทธิ์นะ โอเคก็ก็คิดเอาคิดเอาดนเดาไป คิดไปซะก่อน ไปตาม ของบุคคลผู้ที่หลุดพ้นแท้ๆ อย่างเช่นหมู่เทพเทวดาทั้งหลายเขาเว้าอยู่ประจำของเขาดอก เวลาเฮาสวดมหาสมัยนี่ มันทั้งสิยินดอกเขาเว้า เยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตติ บุคคลผู้ใดนี่ ได้เอาแล้วถึงแล้วกล่าวแล้ว ในความเคารพนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้าบุคคลผู้นั้นย่อม เป็นผู้ห่างไกลแล้วจากอบายภูมิ ทั้งหลาย เป็นผู้มีความมั่นคง แน่วแน่ มีคติที่จะไปแต่ต่อ มนุษย์และเทวดาเท่านั้น เนี่ย เราต้องว่างคลายตัวนี้ออกซะก่อนในความเคารพนับถือต่างๆนานาที่เรามีความเชื่อถือออกมาก่อนคือว่าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่ากรรมนี่เชื่อว่ามีบุคคลผู้อื่นเป็นผู้ เป็นผู้สาปแช่งให้เป็น เป็นผู้ดลบันดาลให้เป็นจังซั่นจังซี่วางออกให้เบิดเลยเกี่ยวกับฤกษ์เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับ หมอดูเกี่ยวกับการเสียเคราะห์เสียเข็ญ เออ การบวงสรวงบูชาการขอร้องอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือมันสิบ่มีในจิตใจของบุคคลผู้นั้นเลย นี่ต้องขจัดความเชื่อต่างๆเหล่านี้ออกซะก่อน เออแล้วก็นำความคิดเห็นสัมมาทิฏฐิก็คือว่านี่สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของเจ้าของนะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังให้ได้เลยบุญและบาปเฮาเฮ็ดขึ้นมาเองเนี่ย คือคือมีความเชื่อตัวนี้ตัวนึงซะก่อนเป็นเป็นอาบัติต้นแรกบ่เชื่ออย่างอื่นเลยนอกจากการกระทำของเจ้าของเอง เออเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้วก็เชื่อตนเองบัด นั่นแหละให้เชื่อตนเอง ขจัดออกให้เบิดเลยในการที่ไปขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่แหละจังว่า หลายๆคนที่ยังเข้าเข้ามาปฏิบัติธรรมนี่นะ ยังละตัวนี้ออกบ่ได้มันก็ไปบ่ได้ เออมันบ่อาจเป็นไปได้เพราะว่ามันสิมีเยื่อใยอันนึงสิมาสร้างความสัมพันธ์ไว้ให้เป็นห่วง เออมันสิคิดพ้อคิดพ้ออันนั้นนี่โอ้ คือว่าไปบูชาท้าวเวสสุวรรณมาจังซี่พญานาคจังซี่ ถิ่มบ่ได้ ยังมีความอาลักเสียดายอะไรอยู่เด้ เออแต่ว่าปากคันว่าสิอยากไปนิพพานอยู่ อืมปากคันเว้าเรื่องพระโสดาบันอยู่ หรือสกิทาคาอนาคาจนอยากจนฮอดอรหันต์พุ่นล่ะ เออ โอ้มันธรรมดาเด้แนวนี้ซ่อนเล่นอยู่ในนี่ถ้าพระอาจารย์ความเชื่อสิ่งเหล่านี้ออกได้ บ่มีทางกันแล้วกันนา มันต้องปลอด ปลอดโปร่งออกบ่มีจักหน่อยเลย เออเสื้อเลิกจังซี่ เลิกนั่นเลิกนี่เลิกออกรถเลิกเลิกแต่งงานหรือเลิกอิหยังก็แล้วแต่ทั้งเบิดเลิกนั่นแหละเลิกออกบ้านเลิกออกไปทำมาหากินเลิกซื้อของเลิกทิ่มให้เบิด เนี่ย เพราะซั่นบ่มีทาง แม้นมีบุคคลผู้หนึ่งว่าถ้าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อจังซี่ ใจแป้วไปซ้ำนี่มันก็บ่ได้เด้ เฮาบ่เชื่อ ว่าเขาสิดลบันดาลได้แต่ว่าเฮาเชื่ออยู่เรื่องว่ามีพญานาคมีครุฑมีเทวดามีเวสสุวรรณหมู่นี้เฮาเชื่ออยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเขามาถือ ให้เขามาปกป้องคุ้มครองอิหยังเฮาดอก เออเฮาบ่ให้เขามาดลบันดาลนั่นดอกเพราะว่าเฮาบ่เชื่อเลยเรื่องว่าเขาสิมาดลบันดาลนี้ได้เขาก็ยังทุกข์อยู่ เออเขาก็ยังเป็นสัตว์อยู่คือกันกับเฮานี่แหละ เออขึ้นว่าเป็นผู้มีตัณหาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เป็นสัตว์คือเก่านั่นแหละ เป็นพระอินทร์พระพรหมก็สัตว์เบิดล่ะอรูปพรหมก็สัตว์ นั่นแหละความเป็นคนความเป็นสัตว์มีมากหรือน้อยก็ได้เออ ถ้าผู้ใดได้โสดาบันน่ะความเป็นสัตว์ก็น้อยลง ได้สกิทาคาก็ครึ่งนึงได้อนาคาก็เบิดความเป็นสัตว์ เออพูด เขาสู่ผู้สิถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นไปแล้วมันก็เบิดไปหั่น จนถึงอรหันต์แล้วจังเบิด มันยังมีน้อยๆบางๆธรรมดา นั่นถ้าจะเป็นผู้เข้าถึงแท้ๆเลยนี่พระรัตนตรัยนี่ ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ละเอียดถี่ถ้วนเลย ปลุกสติของเจ้าของ ให้ระลึกนึกถึงความจริง ความจริงในประสบการณ์จริงของเฮาเอง เฮาผู้ใดก็เคยขอร้องเบิดนั่นแหละเคยขอเบิดเคยอธิษฐานขอกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ บัดประสบการณ์จริงเฮามันได้อยู่บ่ตามที่เฮาขอนี่ เออ จะมาคิดเอาหน่อยๆได้มันขออีหยังแน่ในโลกอันนี้บ่ธรรมดา เออขอสวรรค์วิมานขอความร่ำความรวยขอยศถาบรรดาศักดิ์ขอตำแหน่งการงานขอแก้วแหวนเงินทองขอคนรัก พวกนั้นธรรมดาบ่ขอให้สมหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้เออ แล้วก็ขอมาจากเทื่อแล้วนี่ จื้อได้บ่ล่ะ นี่แหละจังว่าให้เอาประสบการณ์จริงตามชีวิตจริงของเจ้าของมาเทียบเบิ่ง เออมันแม่นจังซั่นจังซี่ไว้ก็คิดไปแล้วก็ทิ่มตัว เออ บ่มีหยังมาเสกหยังให้ผู้ใดได้ดอก นี่คืออันนึงก็ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือเพิ่นว่าเนาะเนี่ย แล้วเฮาก็เอาประสบการณ์ของเฮาเองมาเทียบเองตนแรกเป็นที่พึ่งของตนแต่เฮาบ่เป็นคนไปขนขวายเองหาเองบ่มีทางว่าสิได้เนี่ย เออ มั่นใจในตัวนี้น่ะก็มันก็ละออกเบิดน่ะ เออก็เป็นพุทธะปลุกพุทธะในตัวของของเองขึ้นมาตัว ตึกสติ ความรู้จริงประสบการณ์จริงนี่ดึงขึ้นมาเปรียบเทียบกับความเป็นจริง นะพุทธะก็เป็นผู้รู้ในเจ้าของเองแล้ว ธรรมะกับแนวธรรมคำสอนต่างๆนานาที่เพิ่นวางไว้แล้วก็เดินตามนั่น เดินตามมรรคมีองค์แปดนั่นแหละธรรมะก็ดี แม่นทั้งเบิดนั่นแหละทั้งอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด หรือปฏิจจสมุปบาทก็ตามเมื่อเป็นผู้พึ่งตนพึ่งธรรมได้แล้วก็คำว่าสังฆังสรณังคัจฉามิก็เจ้าของเองนั่นแหละสิแม่นไผ นะ มันก็อยู่ในเจ้าของเองนั่นแหละเฮาเป็นผู้เดินตามมรรคมีองค์แปดแล้วนี่ มันก็สังฆังสรณังกับเจ้าของเองก็พึ่งตนเองเว้ย บัดนี้คำว่าไป ไปพึ่งพระสงฆ์อย่างอื่นที่ว่าเพิ่นสิเสกนั่นเสกนี่ให้นี่มันก็เป็นไปบ่ได้อีก ที่บอกคือคนว่าพระก็เอาบุญให้ไผบ่ได้เด้ว่าบุญเกิดจากผู้ให้คือพวกเจ้ามาให้ทานนี่เพิ่นก็เอาศีลให้พวกเจ้าบ่ได้คือกันเนี่ยก็คิดพิจารณาตามความเป็นจริงนะเว้ย บุญมันคือความสงบเย็นดับ ความเร่าร้อนความกังวลต่างๆจังซี่ เพิ่นมีอยู่แล้วนี่เพิ่นสิไปเด้ให้ผู้ใดได้ เพิ่นได้แต่แนะให้พวกเจ้าเฮ็ดเอาเองนั่นคือเก่าเห็นบ่ล่ะ พวกเจ้าเอาคือเก่า ศีลเพิ่นก็เอาให้บ่ได้ เพิ่นบอกทางเด้นั่นน่ะเนี่ยถึงความเป็นจริงให้มันได้เด้อปาณาติปาตาเวรมณีสิกขานี่พวกเธอทั้งหลายจงศึกษาซะ เออเป็นผู้งดเว้นแล้วจากการฆ่าสัตว์นั่น เพิ่นบอกทางเด้พวกเธอทั้งหลายเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เพิ่นบ่ฆ่าอยู่แล้วพวกเจ้าก็ไปฆ่าอยู่มันก็คนละเรื่องกันเนี่ย ของเพิ่นมีอยู่แล้วจังซี่เอาให้กันได้อยู่บ่บ่ได้ บุญให้บ่ได้ศีลให้บ่ได้ เอาฌานให้บ่ได้เอาสมาธิให้บ่ได้เอาความบริสุทธิ์หลุดพ้นให้บ่ได้ เออ เสกสวรรค์วิมานให้ไผบ่ได้ เออเสกผัวเสกเมียให้ไผบ่ได้ นั่นแหละบ่แม่นจังซั่น เสกลูกให้ไผบ่ได้ <laughs> เห็นว่าพระเยศิล เออคือเฮาอ่านประวัติองค์นั้นองค์นี้มาไปขอลูกนำเพิ่นจังซี่เนาะ อุ้ยก็เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ตอนเพิ่นยี่สิบปีอยู่คือบ่ไปขอเบิ่งดูเพิ่นสิเฮ็ดให้ดอกนา เออจังซั่นแหล้วมันมีความงมงายอิหยังขนาดนั้นเด้มันบ่ธรรมดาเด้ อืมขอตอนเพิ่นบ่บวชที่ล่ะเบิ่งดูเพิ่นสิเอาให้ได้อยู่ดอก เออ ถ้าว่าเออขอลูกแน่เอิ้นเหลือโลดแล้วเนาะยายศิล ขอนำพระยายศิลก็ได้ตอนนี้ <laughs> อย่ามาขอนำพระเด้ <laughs> จังซั่นแหละนั่นล่ะเลิกความเชื่อ ต่างๆในการขอนั่นขอนี่อันนั้นเลิกออกเนี่ย ว่า <coughs> ก็คือเอาคำว่าพระพุทธเจ้าก็คือ ปลุกเจ้าของเองให้ตื่นจากความฝันให้ตื่นจากความหลับไหลให้ตื่นจากความเชื่อมั่น ต่างๆที่เคยมีมาก่อนตั้งแต่เกิดพุ่นมันถูกฝังแน่นมา เออเมื่อเฮาเข้ามาศึกษาพระธรรมแล้วเฮาก็ปลุกพุทธะในตัวของเฮาเอง เมื่อปลุกพุทธะในตัวเฮาเองเฮาตื่นแล้วเฮารู้แล้วเฮาเบิกบานแล้วเฮาก็เดินไปตามธรรมที่เพิ่นแสดงไว้ เออมรรคมีองค์แปดเป็นต้น แล้วผิดกันแล้วกัน เดินไปตามมรรคมีองค์แปดแล้วคำว่าสังฆังสรณังคัจฉามิก็คือตัวเจ้าของเองนั่นแหละที่เป็นสังฆังเอง เป็นจังซั่นนี่พึ่งพึ่งแบบนี้พึ่งตนเองเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมที่การกระทำของเจ้าของเอง ลักษณะนี้ และถ้าเราเห็น ความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงชีวิตจริงของเจ้าของแล้วมันก็ละออกได้ตัว เออ มันมีเทวดานั่นน่ะ ผู้ใดภาวนาไปก็หังเห็นดอก คนสองภพเทวะเทวะแปลว่าสองจักบอก <laughs> เทวทัตแปลว่าจั่งใด ยายน้อย เทวทัตแปลว่าจั่งใด <laughs> คนสองความคิดเห็น หรือว่าเป็นบุคคลผู้มีความเห็นต่าง เทวะแปลว่าสองทัตแปลว่าความเห็น ทัศนะจากอะไร เทวะไปสองเออแต่เฮาสิเรียนบาลีกับเอกาหนึ่งทวิสองแต่ว่ามันมีทัศนะเข้ามาบวกแล้วยกศัพท์ออกใส่สมาสเนาะ ใส่สมาสแล้วก็นับบุงสักลิงเข้าไปอีก จากอะไร มันเลยเป็นเทวทัต ความเห็นต่าง จากอะไรคนสองความคิดเห็นหรือเฮาแปลทับศัพท์อะไรพวกมีความคิดเห็นต่าง ต่างจากไผ ต่างจากความจริงนั่นเอง <laughs> เข้าใจว่าว่านี่พญาศิล บ่จักหยังดอกว่าเห็นหลึงอยู่ซื่อล่ะแต่ถามก็ยกมือไปซื่อล่ะพอได้หายได้ด่าดอก <laughs> พอได้เป็นตัวประกอบ บอกว่าคน ปึกนี่ดีเด้ มันตัวง่ายอยากว่าล่ะ <laughs> ถ้าเว้ากับคนนั้นปองคนมีความรู้แล้วมันมันเว้ายาก <laughs> มันมันเว้ายาก ถึงซั่นเขารู้ล่ะ จังซี่ถามยายนี่ เออว่าเจ้าอุ้มลูกน้อยอยู่จักสิบเดือนเนาะ อุ้มลูกน้อยอยู่นี่ มีรถทิพย์มาคันหนึ่งแต่ว่ารถคันนี้ไปนิพพานเด้ อยากว่าล่ะ ข้างหลังนี่มีเสือ มีจระเข้มีสิงโตมีหมี มีเสือดาวมีงูเหลือมใหญ่เต็มอ้อมข้างเฮาอยู่แต่เฮาอุ้มลูกน้อยไว้เนาะ รถมาจอดข้างหน้าปุ๊บรถคันนี้ไปนิพพาน เออยายเจ้าสิไปอยู่บ่เจ้าสิไปได้อยู่บ่ เอา เนาะ ขนาดคิดยังไปบ่ได้เบิ่งดู เสือไปอุ้มอยู่โดยของจริงมันสิเอาจั่งใดไปเนาะ แม่นว่าล่ะ เออแต่บ่ไปเจ้าก็เกิดน้ำมันนั่นแหละ เข้าใจว่า เจ้าก็เกิดเลี้ยงกันอยู่หั่นแล้ว เวียนไปเวียนมาใน นั่นแหละ <laughs> เออ มันไปยากถ้าคิดจักว่า แต่บ่ต้องคิดคือถิ่มแมงเลยก็ขึ้นไปโลด ง่ายวะ
ง่ายอยู่ คันไปได้ ไปได้บ่วิด
เออ มันต้องเริ่มหัดถิ่มความคิดให้มันเป็นนะจ๊ะ ต้องไปห่วงอันนั้นนี่ จิตติดที่ไหนจะไปเกิดที่นั่น นะ เกิดที่นั่นที่ใดที่เรามีอารมณ์เด้อ บอกให้ ที่อารมณ์
ข้อยกำลังคิดอยู่
ที่อารมณ์เขาเกิด
คิดว่าสมมติว่า
เออ
คือคือหลวงพ่อเว้า
เออ
ประเด็นที่แรก
เออ
ข้อยเลยมาคิดว่า สมมติว่าเขาดี
เออ
เขาดีมันก็ เฮาสิไปพอใจอยู่หั่นเฮาก็ติดอยู่หั่น
ก็เกิดหันแล้ว
มันเรื่องของเขาเด้
เออ
วันนี้เขาบ่พอใจมันก็เรื่องของเขาเด้ล่ะ
อืม เออเจ้าเฮ็ดหยังกับเขาได้เนาะ
ถ้าเฮาสิไปพอใจอยู่ทั้งสองอย่างนั่น
เออ
มันก็จมอยู่ทั้งสองอย่าง
ก็ถูกต้องแล้ว
ถ้าเฮาว่ามันสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เออ
ตัดสินใจว่ามันเรื่องของเขา ถ้าเฮามีเป้าหมายเฮาก็ต้องออก
เออ แม่น แต่ว่าออกก็อยู่นำเขาเนาะ
โดย
อืมจั่งซั้นแหละ
มันมีส่ำนี้เด้
มันมีเท่านั้นแล้วแต่ก็รู้อยู่เด้สั่นคือบ่ออก
กำลังกำลังตัดสินใจอยู่
อืม
จะสิไปทางไหน
ประสบการณ์ที่ ที่สอนเฮาเองดอก ในการคิดเรื่อยดูเข้าดูเข้า การเห็นความคิดหลายๆอย่างแล้วมันสิว่างออกจากสิ่งที่คิดได้มันสิเห็นเองแล้วความรู้สึกของเฮาสิคลายเอง เออนั่นแหละจังว่าเฮ็ดให้มันได้สองอย่างจังที่ว่าสมถะก็ให้มันมีวิปัสสนาคือการเห็นความคิดนี่ก็ให้มันมี มึงบ่สงบบ่เอากูสิเบิ่งมึงคิดแม่นบ่ เออมีจังซี่แต่ว่าคำถามที่ว่านี่นะอุ้มลูกน้อยอยู่นี่ เออจักงูจักเสือจักหมีเสือเหลืองเสือโคร่งเสือดาวหมาใน เต็มอยู่นี่ รถทิพย์แล่นมาเนาะ รถคันนี้ไปนิพพานเด้ แต่ว่าต้องไปผู้เดียวจากบ่บ่ได้ให้เอาเด็กน้อยไปนำต้องไปผู้เดียวเด้ บ่แม่นอุ้มขึ้นได้เข้าใจว่าล่ะ
ไปผู้เดียว มันก็เข้าไปนำบ่ได้ก็มันมันเรื่องของไผของมันเด้
เออนั่นเด้อ
มันเฮ็ดแทนกันบ่ได้
เอาคือฮู้จักอยู่ซั่นคือได้คำตอบแล้ว
เอ้ามันตอบเองมันหวัง
<laughs> นี่แหละความเคยชินคนรู้หลายมันซั่นล่ะเออ มีความรู้หลายแต่ว่าเอาตัวเจ้าของบ่รอดนี่จักว่าล่ะ
โดย
นั่นแหละ
ความรู้หลายตัวบ่รอด
อืมจังซั่น
อันนั้นก็รู้จักอยู่
<laughs> นั่นแหละ
เพราะว่ามันรู้แล้วมันก็ยังไปบ่ได้นี่นะ
อืม นั่นแหละ เป็น <coughs> ลักษณะนั้น พยายามจะสร้างความผูกพันนะว่า เออจะสร้างความผูกพันความผูกพันคือเจ้าคิด คิดอยากให้เขาถูกกันมั่ง คิดอยากให้มันดีแบบนั้นแบบนี้มั่งมันก็ไปติดเต็มดีคือเก่าตัวเนาะนั่น
โดย
เห็นบ่นี่
มันเลยของเขา
อย่าไปสร้างความคิดมันผูกพันนะ คิดลงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมตนแลเป็นที่พึ่งของตนถ้าเฮายังไปสนอยู่เรื่องนี้ เออ เฮาเฮ็ดอิหยังกับเขาได้
เฮ็ดบ่ได้
นั่นแหละใจของเขาอยู่ในกายของเขาเฮายังบ่อาจมันจะไปบังคับได้จังไดใจของเจ้าของในกายของเจ้าของก็ยังบ่อาจสามารถบังคับได้เนาะ แน่จังซั่นแล้ว <laughs> นั่นแหละเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ กูอุ้มลูกน้อยเยอะนี่อ่าแปดเดือนเก้าเดือนนี่เอากำลังน่ารักเนาะ เออมันก็เอาตีนยันปากแน่มือหยุมผมตบปากแน่นี่เนาะ เออ เดี๋ยวเบิ่งทางอ้อมข้างอ้อมแอวเฮาจักว่าเสือเหลืองเสือโคร่งเสือดาวเดืองหมีหมาในงูเหลือมใหญ่จังซี่ เออ รถทิพย์มารถคันนี้ไปนิพพานแต่ว่าเจ้าต้องไปผู้เดียวสิเฮ็ดได้บ่เนาะ ถ้าเจ้าคาคิดอยู่หั่นเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วกันนา เออ นี่เรื่องฟาดแมงให้ สิงโตกินโลด
มันบ่แม่นของไผเด้เนาะ
บ่แม่นของไผเจ้าเกิดมาเพราะหยัง
ของพระก็บ่แม่นบัดนี้
เจ้าเกิดมาเพราะกรรมของเจ้าเองนี่แหละยึดติดเห็นว่าล่ะนั่นแหละ เออ ไปพ่อเมื่อ
สาธุ
บ่เมื่อบ่ได้แล้วสิเว้าดู <laughs>